อ่าครับผมอ่าสวัสดีครับมาพบกับผมริเวอร์อีกแล้วนะครับผมกับช่วง CompgamerTV อัปเดตนะจ๊ะ อ่ะวันนี้มีข่าวอะไรมาอัปเดตบ้างเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าครับผมเริ่มด้วยข่าวนี้เลยดีกว่าครับเป็นข่าวของการย้ายทีมของสองสมาชิกชื่อดังที่คนไทยรู้จักกันดีนั่นก็คือตา Mushi กับ Yamateh นั่นเองนะครับผมซึ่งย้ายจาก Orange Esport ไปอยู่กับทีม Zenith นะฮะ ที่สิงคโปร์นั่นเอง นะครับซึ่งข่าวนี้อืม มี ได้มีการแจ้งข่าวอย่างเป็นทางการนะครับผมจากแฟนเพจของทีม Orange Esport นั่นเองครับถึงการย้ายทีมครั้งนี้ หลังจากที่ทีม Zenith นะครับผมได้เสียผู้เล่น คนหนึ่งนะครับผม คือชื่อเขาอ่านว่าอะไรผมก็ นะไม่กล้าเออแล้วกันรู้ว่าเออ เขาไปอยู่กับทีม ไอสิงคโปร์ Sentinels นะครับผมซึ่งเป็นทีมชื่อดัง ของ League of Legends นั่นเองนะครับ เนี่ยครับผมสองคนนี้นะฮะหน้าตาแป้นแลนทั้งคู่นะครับผมดูดูท่าทางน่าจะมีความสุขนะฮะกับการไปอยู่บ้านใหม่นะครับผมซึ่ง สองคนนี้พอหลังจากย้ายไปเสร็จปั๊บปรากฏว่าทำผลงานเข้าเป้าทันทีครับผมพาทีม Zenith คว้าอันดับหนึ่งของรายการโกสุครับเอเชียครั้งที่สี่ได้เงินรางวัลมาถึงห้าร้อยดอลลาร์เลยทีเดียวนั่นเองนะครับ ก็เป็นว่าเดี๋ยวเราต้องดูกันต่อไปนะครับว่าสองผู้เล่นชื่อดังเนี่ยจะทำทีม Zenith ได้ดีขนาดไหนนะครับ อ่ะ หมดเวลาอัปเดต ในช่วงนี้ของผมโอลิเวอร์แล้วนะครับผมแล้วเจอกันในช่องแชทนะครับ จ้ะ